ไม้ครับ ใช้เสาสี่คูณสี่ครับด้านหัวเตียงครับ ด้านท้ายก็เสาสี่คูณสี่ครับ ผนังข้างหน้าหกไม้ความหนาสามเซนครับ ท้ายก็เช่นกันครับ ความหนาสามเซนครับ เนี่ยครับขันน็อตให้แน่นเลยครับ อ่าเนี่ยครับเตียงสามฟุตครึ่งนะครับ เหมาะสำหรับนอนคนเดียว อ่าสบายสบายครับทำจากไม้สักครับซื้อกันครั้งเดียว ใช้กันยาวๆตลอดไปเลยครับนี่ครับคานเตียงก็มีด้วยกันทั้งหมดห้าตัวครับ ติดหัวท้ายสองตัวและก็ตรงกลางสามตัวครับ คานยาวอย่าตัดนะครับที่ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวเราใช้เท้าดันมือดึง แบบที่ช่างเขาทำตัวอย่างให้ดูเลยครับ เพราะว่าการส่งเตียงเราส่งให้ลูกค้าก็สามารถไปประกอบเองได้ครับ ใครๆก็ประกอบได้ครับเนี่ยครับเท้าดันมือดึงแบบนี้ครับง่ายนิดเดียวครับ ไม่ใช่ยากเลยใช่ไหมครับ เมื่อเราใส่คานเสร็จนะครับนะครับแน่นมั่นคงแข็งแรง เราก็ใส่พื้นครับ พื้นเตียงก็แบ่งออกเป็นสองแผ่นครับ แผ่นหนึ่งก็กว้างประมาณห้าสิบสี่เซนครับ ความยาวของพื้นอยู่ที่สองเมตรนะครับออยู่ที่สองเมตรครับ รอบนอกครับ รอบนอกอ ความยาวทั้งหมดนะครับ รอบนอกก็กว้างอยู่ที่ประมาณเมตร เมตรสิบหกเซนนะครับ แล้วก็ความยาวของเตียงก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบครับ เนี่ยครับ ปูพื้นเสร็จแล้วครับ สวยไหมครับ สนใจก็สอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชม ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวถ่ายคลิปเตียงที่สวยตู้ที่สวยให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ